นะสวัสดีครับ วันนี้ครับผม Kotomi Channel ครับ วันนี้ก็คือว่ากลับมาอีกครั้งกับ Lucky Box อี พี ที่สามอะครับ ก็ มาเปิดกันอีกรอบนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาครับ บอกว่า ให้ผมนั้นลองเข้าไปเปิดในเมืองดูครับผมก็คือว่ามัน lag ๆอย่างเงี้ยก็คือว่าอาจจะเปิดได้นะครับ ก็เลยแบบ มาลองกันครับผมนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับหัวกิ้วเหมือนเดิมครับ ก็มาลองเปิดกันเลยครับ ก็เปิดแข่งกับหัวกิ้วนั่นแหละครับผม เขาก็ซื้อมาเหมือนกันครับ ก็มาลองเทสหากันดูครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย หมดทางนั้นของดีมาก่อนแล้วมั้ง เมทัลกันบาเรล ออเรนาเมอร์ครับ อีกแล้ว ผงครับก็ อืม อ๋อ แครอทอีกแล้วครับ ตอนนี้ยังมีแต่ของซ้ำก่อนนะครับ น้ำอีกแล้วฮะ hammer ครับ ก็ยังดีนะครับผม Silver Coin ของทางนั้นครับ วีวูฟของเราได้ Green Hug Nurse Bark ครับ อืม นี่ครับ Metal Flower อันนี้ก็ยังถือว่าดีครับ อาจจะไม่ได้กำไรคืน แต่ก็ยังดีนะครับผม เอาเลนนาเมอร์ครับ หมดไปแล้วครับ โหลหนึ่งยังไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลยครับ แต่สิ่งเดียวที่เราตามหาอยู่ก็คือลาฟห้านะครับ นะครับ สมอจัง น้ำครับ การ์ดอีกแล้วครับ การ์ดอีกแล้วนะฮะ Silver Coin ครับ Red Rock นะฮะ Red Rock นี่เอาไว้ทำแร่ไฟนะครับ Zinc Bar ครับ Plank Wood ครับ ยังไม่เจออะไรเด็ดๆออกมาเลยนะครับ Copper Bar ครับ Blue Armor ครับ แครอทนะ จะมีจริงหรือเปล่านะ <laughs> ล็อกธรรมดาครับ Heavy Wood นะฮะ Heavy Wood นี้ส่วนใหญ่ก็คือตุ่น จะใช้นะครับผม เยอะมากครับ Tin Bullet ครับมวยครับ แครอท zinc ทิ้งครับ ทิ้งครับ ทิ้งอย่างเดียว เปิดอย่างเดียวครับ เรา ทางนั้น zinc bar ครับ ตอนนี้ก็เปิดได้เรื่อยๆอยู่นะเนี่ย เนี่ย Wheat Armor ครับ อันนี้ไว้ทำชุด regen แกะนะครับ Silver ครับ ยิงไปครับ ลอง metal ครับ ก็ยังดีครับผม Zinc oak นะฮะ แครอทครับ Paper leaf <laughs> ใบไม้โง่ๆอีกแล้ว Rock stone black stone ครับ Zinc bar ครับ Metal gun barrel ครับ นี่มาครับ จะเจอจริงไหมครับเนี่ยรับห้า ขอละครับ สักอันครับ อืม ยังไม่เจอครับ ยังยังเหลืออีกเยอะครับ ยังเหลืออีกเยอะครับ เราก็เปิดไปเรื่อยๆครับ Red rock ครับ Tin bullet ครับ Orange pipe ครับ ทางได้อะไรครับ Metal flower ครับ แครอทครับใบแครอท โอ้โห ใบแครอทรัวๆเลยครับ โอ้โอ <laughs> มีแต่ขึ้นคำว่าใบครับ มันก็ใบจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยไปกัน ยิ่งทิ้งยิ่งมาหรือเปล่าครับเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ Stone ครับ Red herb ครับ อืม อะไรครับ Blue herb เอ๊ะของเราได้ zinc bar ครับ ผง zinc bar ครับ ผงแครอทครับ แครอทแล้วครับ มีแต่ใบแครอทนะครับ ขยะครับทิ้งไปครับ ขยะนี้ส่วนใหญ่ของตุ่นก็จะใช้นะครับผม แต่ถ้าคนเล่นตุ่นจะรู้ครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับ มีของที่ต้องใช้ขยะทำเยอะครับของตุ่น อืม ก็ยังไม่เจอครับ อ๋อเนี่ยครับ คนที่อยู่ข้างหลังนะครับผมก็คือว่า คุณ Potato Head นะครับผมก็คือช่อง Channel ของเขาครับ ชื่อว่า Potato Head นะครับ ก็อยู่ด้วยกันมานานครับผม ผมก็เพิ่งทำช่องได้ไม่นานครับ แต่ของเขาจะทำส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ skill นะครับผม การอัพ skill นะครับของแต่ละตัวละครครับ แต่ของผมมันก็คือว่าจะเกี่ยวกับการหาของนะครับผม นะครับ Lightwood เมทัลการบาเรลนะครับ
เอ๊ะ การมาเร็วนั่นดีนั่น
ใช่ดีดีมากเลยด้วย ก็คนใช้เยอะอยู่นะอย่างน้อยก็ดีอยู่ แต่คือเราต้องการก็คือรับห้าตอนเนี้ย อะไรกัน ไม่มีเลย
หาผ้าเลยเหรอต้องการใช่ไหม
ใช่
มีวิธีอยู่ง่ายๆเลยนะ
ใช่ ยังไง
มีอยู่ ต้อง รอ พันเนอร์จัดโปรโมชั่นก่อน
<laughs> ทำไมต้องรอกำเนิดจากโปรโมชั่น อันนี้มาทำคอนเทนต์ก็เพื่อว่ามาเปิดให้เขาดูกันนะ ว่ามันมีจริงหรือเปล่าอะนะ
อ๋อ มีจริงมีจริง
มีจริงใช่ไหม
ไม่มีถ้าสเกลอ่ะ
อืม
มีจริงมีจริง
มีจริงก็ไปเรื่อยๆเลยละกัน ถ้างั้นน่ะ คือคน Potato Head ครับ ขอตังค์สักเจ็ดทองหน่อยดิครับผมเพื่อ
เมื่อเมื่อคืนเปิดเมื่อคืนเปิดเมื่อเมื่อคืนเปิดได้รับห้ามาด้วยรู้เปล่า
Lucky Box อันมหาศาลครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ก็
พอพอลุกขึ้นจากที่นอนมันน้ำลายไหลเลยเหี้ยแม่งฝันเลยสัสเลย
เออ โอเค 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 ไม่ต้องพูดแล้วครับ ไม่ต้องพูดแล้ว ทางนั้นหมดแล้วครับ แต่ผมยังไม่หมดเลยครับ เปิดกันมานานครับ มีคนมาดูด้วยนะครับ เอา บัตรมาโอครับ
เกมปี
นี่บัตรชาบูนี่เอาจริงๆครับสิบโหลยังไม่ออกเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงคนจริงๆนะครับ
เอ้ยมันมีวิธี เออมันมีวิธีได้ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือต้องกดคลิกขวาลากไปที่รูปถังขยะเออ
อ๋อ ใช่ไหม
นั่นแหละ
และ
แล้วไปขุดมาใหม่อ่ะมันจะเปิดได้ดีลองดิ ถ้าขุด
<laughs> ถังขยะอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าขุดเจออะ เฮ้ยจะทำเจอยา
เออ
มีกี่แก้ว
ก็ต้องลองอ่ะ เพื่อลองเทสอ่ะ
เนี่ยไอ้พวกลองเมทัลอะไรนี่ก็
อืม
ขายได้นะ
อืม
เอาไปทำมันเอาไว้ทำของอะ
นะครับ ก็โดยรวมครับผมที่ว่า แหลกๆแล้วนะครับผมคือมันจะเปิดมีโอกาสเปิดได้สูง ผมก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือแบบเปิดมาหมดแล้ว <laughs> มันก็ยังไม่ได้นะครับ
เอ้ย
แล้วคุณ Potato Head ว่าไงครับ
อ๋อตอนนี้ก็อยากเปิดเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อนครับจนมากเลยครับตอนนี้
อ๋อ จนมากใช่ไหมครับผม ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปครับ ก็ลองเก็บตังค์แล้วก็มาเปิดกันดูอีกรอบครับผม
เก็บตังค์
<laughs> โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าถูกใจหรือว่ายังไงก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับผม เพราะว่าผมก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันครับ
ฝากกดฝาก ฝากกดดิสฝากกด dislike ด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
ฝากกด
คุณคุณ Potato Head นี่คือแบบ ยังไงครับเนี่ย ให้คุณให้แบบ ให้ผมไปกดช่องคุณด้วยไหมครับ แบบคือกดกดไลค์ให้นะครับ
ไม่ไม่ได้
แต่กดไลค์แบบคว่ำหัวลงอะครับ คุณน่าจะดีใจนะครับ
ฝาก
ถ้าผมกดให้
ฝากช่อง Kotomi Channel นะครับฝาก dislike ด้วยนะครับ
<laughs> โอเคครับ ก็
ฝากกดไลค์
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็พอแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมครับ